น้ำชาโพสต์เตือนแก๊งลักพาตัวผู้หญิง เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับน้ำชา ชีรณัฐเพราะว่ามีผลงานออกมาให้แฟนๆติดตามกันตลอด แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็พักเรื่องอัปเดตผลงานมาเป็นการโพสต์เตือนภัยสาวๆแล้ว ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนหวาดกลัวไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสาวน้ำชาได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าว และเตือนผ่านอินสตาแกรมของเธอว่า ตอนนี้มีการลักพาตัวผู้หญิงเกิดขึ้นในซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ซอยพร้อมจิต โดยจะอาศัยช่วงจังหวะเวลาที่ผู้หญิงยืนรอรถคนเดียว โดยสาวน้ำชานั้นได้โพสต์ว่า การ์ดคอนโดในซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ซอยพร้อมจิต ให้การว่าตอนนี้มีหญิงสาวชาวต่างชาติถูกลักพาตัวไปจากถนนซอย สี่สิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบเอ็ด ในช่วงไม่กี่วันมานี้ระหว่างรอรถริมฟุตบาท สายข่าวกล่าวว่าตำรวจกำลังรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากอาคารและคอนโดรอบๆ ได้เห็นรถคันหนึ่งขับวนไปมารอช่วงจังหวะที่ไม่มีคนและดึงผู้หญิงเข้าไปในรถ ณ ตอนนี้มีหญิงสาวหายตัวไปแล้ว สี่ คน เคสล่าสุดคือ สี่โมงเย็นเมื่อวาน เจ็ด ธันวาคม ความขนลุกคือคนร้ายปฏิบัติการตอนกลางวันแสกๆ สี่โมงเย็น ตำรวจกำลังสืบสวนคดีนี้อยู่ แต่ข่าวนี้ไม่ได้รับความสนใจมากนัก จากสื่อสายหลัก ยามคอนโดต่างๆในบริเวณกำลังกังวลใจเรื่องนี้มาก จึงอยากฝากสังคมและชาวเน็ตช่วยกันแชร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทกลางวันแสกๆได้ มันก็เกิดขึ้นได้ทุกที่ในประเทศไทย ซึ่งเรื่องนี้สาวน้ำชาก็อ้างอิงแหล่งข่าวว่ามาจากเพื่อนตำรวจและอ่านจากในอินเทอร์เน็ตอีกที เอาเป็นว่าสาวๆก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ และต่อให้ไม่ใช่คนที่อยู่บริเวณนั้น แต่เวลาเดินทางหรือจะไปไหนก็ช่วยกันระวาดระแวงที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ